สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันก็มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเบอร์เกอร์กุ้งนะครับตัวนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงแต่อย่างแรกต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะอย่างแรกก็คือขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กุ้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แป้งชุบทอด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซอส spicy mayo เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซอส honey lemon เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปลา หกเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส หกเปอร์เซ็นต์ ทำไมมีกุ้งก็ต้องมีปลาด้วย โอเคครับไม่เป็นไรนะครับ สงสัยเขาจะอยากจะประหยัดคอร์สนะครับโอเคเฮ้ยชิ้นน่ารักนะนี่นี่เห็นไหมครับมันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะสองชิ้น โอ้เป็นเบอร์เกอร์แบบน่ารักไหนลองวางใส่ดูนี้ดูดิ นี่นะครับ นี่ตึ้งโอ้โหน่ารักมากเลยพอดีคำโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับผม ปังอืม อืม ไม่รู้สึกรสชาติซอส ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าแกะดูเห็นไหมครับซอสมันออกสีส้ม ไม่รู้ว่าเป็นรสอะไรนะเพราะกัดไปแล้วไม่รู้ไม่รู้สึกรสชาติซอสแต่ที่ประทับใจคือขนมปังนิ่มๆแล้วก็ รสชาติกุ้งคือปกติถ้าเกิดใครทำกุ้งนะพวกเบอร์เกอร์กุ้งเนี่ย รสชาติเครื่องปรุงเนี่ยเข้มข้นกว่านี้อันนี้ออกจืดๆ เหมือนกินเบอร์เกอร์จืดๆเอาตรงๆมามาลองฝั่งนี้นะครับ อันเนี้ยสีส้มเพื่อนว่าต้องเป็น spicy แน่เลยงั้นพูดเลยว่า spicy ไม่เผ็ดเพราะอันเนี้ย ดมเข้ามาใกล้นะครับมีกลิ่นเลมอนชัดเจนนะครับอันนี้ต้องเป็น honey lemon นะครับคือก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็คนละรสนะอันนี้เป็นรส อะไรครับ spicy mayo บอกเลยไม่ผ่านไม่เผ็ดไม่มีรสชาติอะไรเลยนะครับอันนี้มาลองดู honey lemon อืม อืม ลืมสังเกตความจริงในรูปมันก็บอกนะว่า เป็น spicy อันหนึ่งเลมอนอันหนึ่ง แต่พูดตรงๆนะ Spicy สำหรับพี่อันไม่ผ่านเลยเพราะไม่มีรสชาติไม่มีรสเผ็ดไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ กับแต่ว่า honey lemon เนี่ยถามว่าผ่านไหมเอาพูดตรงนะก็ยังไม่ผ่านแต่ว่าถามว่ามันทำได้ดีกว่าไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้ตัว spicy เพราะว่ามันจะมีความเป็น honey lemon ออกมาแต่ว่า พูดตรงๆก็คือเวลาแกะมาคือเขาใส่ซอสน้อยไปถ้าเกิดเขาใส่ซอสมากกว่านี้รสชาติมันจะดีกว่านี้นะครับก็คือว่าคุณใส่น้อยไปจนรสชาติไม่ออกอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้กุ้งอ่ะที่มันเป็น main หลักอ่ะมันจืดมาก คือกัดมาแล้วแบบ ไม่ค่อยรู้สึกรสชาติอ่ะถามว่ามีเนื้อกุ้งไหมมีเนื้อกุ้งนะแต่ว่าไอ้ปกติอ่ะเวลาเรากินพวกนี้มันจะมีของรสชาติเครื่องเทศมาแฝงครับมันเป็นเบอร์เกอร์กุ้งที่ค่อนข้างจะจืดไปหน่อย ดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าทำ คือถ้าเกิดจะให้อร่อยคุณจะต้องใส่นะครับ cp คุณต้องใส่ซอสพวกนี้ให้ให้มากกว่านี้เพราะมันจืดมาก แต่ว่าก็ได้รสชาติกุ้งได้อะไรอยู่นะก็ก็ถือว่าพอกินได้ครับก็กินได้ก็อาจจะต้องใส่ซอสของเรามาเพิ่มเพิ่มมาพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติเพราะว่าซอสที่เขาให้มาเนี่ยน้อยมาก ก็อาถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็เท่าไหร่อ่ะตกอะไรสิบหกบาทมันก็ได้ราคาเท่านี้ประมาณนี้เพราะเราต้องอย่าลืมนะครับเราซื้อของเราดูราคาด้วยนะครับว่าราคาสินค้ากับของมันต้องสัมพันธ์กันเนาะถ้าเกิดพี่อันบอกว่า ขอแบบ คุณต้องได้อย่างนี้นะครับกับในราคานี้มันก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดในเรื่องของราคานะครับเราก็ต้องเข้าใจเนาะมันผันแปรตามราคาสินค้านะครับโอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม